การจะดูว่าชาติหน้ามีจริงไหมเราต้องดูว่าภพหน้ามีจริงไหมภพหน้าก็คือวินาทีข้างหน้าเนี่ยมีจริงไหมเราก็มาดูเรื่องกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมเนี่ยทำแบบไหนต้องกินแบบนั้นเราขยันหาเงินไม่หยุดไม่ใช้เงินเลยเป็นกรรมที่เรากำลังสร้างกรรมนั้นเป็นกรรมดีคือขยันหาเงินเราขี้เกียจหาเงินแต่ขยันทำความชั่วกินเหล้าเมายาเล่นการพนันไม่รับผิดชอบครอบครัวไม่ทำมาหากินในอนาคตชีวิตมันก็ยากจนหายนะเพราะนั้นนี่คือกฎแห่งกรรมคุณทำแบบไหนอนาคตจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำความดีขยันทำมาหากินประหยัดอดออมในอนาคตนะเราก็จะรวยเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้เราทำชั่วขี้เกียจไม่ทำมาหากินกินเหล้าเมายาเล่นการพนันชีวิตในอนาคตก็ยากจนหายนะเพราะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเราทำแบบไหนชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นในเมื่อทำดีแล้วมันได้ดีทำชั่วแล้วมันต้องรับกรรมชั่วทำดีภพนี้ภพหน้ารับกรรมดีทำชั่วภพนี้ภพหน้ารับกรรมชั่วรับบาปเพราะฉะนั้นในเมื่อภพหน้ามีจริงนะชาติหน้ามันก็มีจริงความดีบางอย่างหรือบุญบางอย่างนะเราทำบุญตอนนี้มันให้ผมวินาทีต่อไปเลยนะหรือให้ผล วันต่อไปอาทิตย์ต่อไปเดือนต่อไปปีต่อไปแต่ความดีบางอย่างเนี่ยมันรอนานกว่าจะให้ผลนะ บางทีเราทำสะสมความดีไว้เยอะแต่มันยังไม่ทันให้ผล แล้วเราตายก่อนพอตายก่อนความดีมันไม่สูญไปไหนนะทั้งความดีความชั่วไม่สูญไปไหนมันถูกเก็บไว้ในสัญญาหรือว่าถูกเก็บไว้ในจิตสังขารหรือระบบความคิดของเราพอเราตายแล้วเราไปเกิดชาติใหม่จิตสังขารหรือว่าบุญบาปเนี่ยมันจะตามเราไปเพราะฉะนั้นมันก็ไปให้ผลต่อในชาติหน้าเพราะฉะนั้นถ้าภพหน้ามีจริงชาติหน้าก็มีจริง